สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันใน ของนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ต่อจาก หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องครอบครัวที่หลากหลายนะครับ มาดูกันนะครับ ครอบครัวที่หลากหลายมีอะไรบ้างนะครับ มาดูแผนผังการเรียนรู้นะครับ ความสำคัญของครอบครัวนะครับ ครอบครัวที่หลากหลายมีอะไรบ้างลูก มีการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวนะครับ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูครอบครัวที่หลากหลายก่อนนะครับ ครอบครัวที่หลากหลายมีอะไรบ้างมาดูครับ ครอบครัวที่หลากหลายนะครับ หมายถึงนะครับ คนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนั่นเองนะครับ คน นะครับ สองคนขึ้นไปนะครับ ที่มีความสัมพันธ์กัน นะครับ ทางการแต่งงานนะครับ
เข้าออก
ทางสายเลือด ทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และพ่อแม่บุญธรรม หรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตนะครับ เช่น ในครอบครัวประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูก หรือ หรือนะครับ พ่อกับลูก แม่กับลูก ปู่ย่ากับหลาน ตายายกับหลานนะครับ หรือผู้ปกครองกับเด็กนั่นเองนะครับ แต่บางครอบครัวอาจจะมี อาจจะมีอะไรลูก มีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะครับ อยู่ด้วยนะครับ นี่ครอบครัวใหญ่นะลูก นะ บางครอบครัวนะครับ สมาชิกประกอบไปด้วยนะครับ พ่อลูก และผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิตของพ่อ หรือแม่ลูก และผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของแม่นั่นเอง นะครับ เอามาดู การมีครอบครัวที่อบอุ่น อ่า การมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ เป็นยังไงลูก สมาชิกในครอบครัวควรให้ความเคารพนับถือ อ่า ไว้ใจกันนะครับ เด็กควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ที่ อาวุโสกว่านะครับ มีความรักใคร่กันนะครับ เอื้อเฟื้ออาทร อ่ะขอโทษลูก เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ ให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน และปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองด้วยความรับผิดชอบนะครับ เพื่ออะไรลูก เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญนะลูกนะ ครอบครัวที่อบอบอุ่นได้นะครับ ต้อง อ่า ต้อง ต้องทำไมลูก ต้องมีความเคารพซึ่งกันและกัน ไว้ใจกันเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะลูกนะ แล้วเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ต้องควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ที่อาวุโสกว่านะครับ เช่น เชื่อฟังคำพ่อแม่ ปู่ย่าตายายนะครับ หรือว่าคนในครอบครัวที่อาวุโสกว่าเรา เราต้องเชื่อฟังนะลูกนะ นะครับ อ้าวมาดู และอย่างหนึ่งต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้สำคัญนะลูกนะ อ่ะ ไปต่อไปเลยลูก มาดูความสำคัญของครอบครัว อ่า ความสำคัญของครอบครัวมีอะไรบ้างลูกหนึ่ง เขาบอกว่าการอบรมเลี้ยงดูในครอบครัวนะครับ เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมในการปรับตัวให้กับสภาพแวดล้อมนะครับ ปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับเพศนะครับ และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับ นี่คือความสำคัญนะครับ การอบรมเลี้ยงดูเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ในการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานของเราลูกของเรานะครับ อยากให้เขาเป็นยังไง อยากให้เขา อ่าอยู่ในความดูแลของเรานะครับ เราต้องมีการวิธีการยังไงในการดูแลบุตรหลานของเรานะครับ อ้าวมาดูข้อต่อไปเลยนะครับ มาดูผลของการมีครอบครัวที่อบอุ่น เห็นไหมลูก เห็นมีพ่อแม่ลูกนะ เห็นไหมลูกนะปู่กับย่า หรือว่าตากับยายนั่นเองครับ นี่ครอบครัวใหญ่นะลูกนะ เอามาดู เขาบอกว่าทุกคนในครอบครัวมีความรักและความสามัคคีกัน จริงไหมลูก เด็กๆว่าจริงไหมครับ แต่คุณครูว่าจริงนะ การที่เรามีความรักให้กัน ความสามัคคีซึ่งกันและกันเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่อบอุ่น เป็นครอบครัวที่มีแต่ความสุขนะครับ มีปัญหาอะไรเราก็จะช่วยกันแก้ไขปัญหานั้นนะครับเอามาดูข้อต่อไป สมาชิกในครอบครัวใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข อ่า นี่ก็คืออ่าการใช้ชีวิตในสังคมนะครับ ต้องมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ข้างบ้าน คนในข้างบ้าน หรือว่าคนที่ในสังคมเนี่ย เช่นอยู่คนในที่เราไปโรงเรียน หรือว่าพ่อแม่เราไปทำงานนะครับ ในเพื่อนร่วมงานนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมา สังคมเกิดความสงบสุข เพราะทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ได้รับมอบหมายหรือว่าได้รับอบรมคำสั่งสอนจากครอบครัวนั่นเอง อ่า นี่คือการเลี้ยงดูของครอบครัวนะครับ สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมนะครับในการปรับตัวให้กับให้ให้เข้ากับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมออ่าเช่น ตอนนี้ลูกมีอะไรอ่าโควิดอ่าช่วงไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้านะครับหรือว่าโควิดนั่นเองนะครับก็เราก็ต้องมีการปรับตัวในการใช้ชีวิตนะ แต่ครูก็ว่าโควิดเนี่ยมันก็เหมือนมัน ช่วย ในอย่างหนึ่งนะลูกนะในอย่างคือให้ครอบครัวกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อ่าแต่ถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีหรอกลูกเพราะเราต้อง ทำงานมีหน้าหน้าที่เราต้องใช้ตังค์นะครับแต่แต่เราคิดอีกมุมนึง มันก็ช่วยเราทำไมลูกหนึ่ง ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะเมื่อก่อนเป็นไงลูกเราไปไหนมาไหนไม่ได้สวมแมสคนที่สวมแมสเป็นไง พอเราเห็นตอนแต่ก่อนก็คืออุ้ยไอคนนี้ไม่ค่อยสบายแน่เลยไอคนนี้เป็นโรคแน่เลยแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงลูกถ้าใครไม่สวมแมสเป็นไงดูแบบโอ้ไอ้นี่ไม่รักษาตัวเองไม่ ดูแลตัวเองเห็นไหมลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ไปนะครับมันก็มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะในการช่วยเราช่วยในการ ใช้ชีวิตช่วยในการดูแล ชีวิตของเรานะเมื่อก่อนเป็นไงลูกกินกินข้าวล้างไม้ล้างมือไหมบางคนก็รีบรีบกินไม่ล้างไม้ล้างมือเดี๋ยวนี้ต้องเป็นไงลูกต้อง ล้างมือเสร็จปุ๊บมาทาแอลกอฮอล์ล้างมือก็ต้องล้างให้ถูกวิธีเพื่ออะไรลูกเพื่อร่างกายของเราแล้วก็เพื่อสุขภาพของเราอันนี้อันนี้ครูขอนอกเรื่องสักนิดนึงนะครับ นะเห็นไหมอันนี้มันก็มีข้อดีของมันนะครับแต่ถามว่ามันดีไหมโดยรวมมันก็ไม่ดีแน่เพราะโรค โควิดนี่มันมันมันพรากชีวิตคนในครอบครัวของเราได้นะครับ แต่มันช่วยให้กระตุ้นว่าคนเราเนี่ยต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเรานะครับอ่ะต่อไปเลยลูก การสร้างความสัมพันธ์นะสองการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวอ่า เขาบอกว่าสมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่ เอื้ออาทรต่อกันอ่าให้ความช่วยเหลือกันและดูแลเอาใจใส่กันอยู่เสมอเออเห็นไหมลูกเห็นภาพไหมภาพนั่งกินข้าวด้วยกันนะมีความสุขนะลูกนะมีความสุขนะครับว่าพ่อแม่ ปู่ย่าตายายมานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยกันอ่ามีความสุขนะครับอ่ะต่อไปสองสมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตน บทอ่าตามบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองนะครับ เอามาดูเห็นไหมลูกการดูแล อาหารให้ผู้สูงอายุในบ้านแสดงความรักความห่วงใยต่อท่านเออเด็กๆทำไหมลูกทำไหมครับเด็กๆได้ทำไหมครับ บทบาทหน้าที่คืออะไรลูกอ่าเด็กนักเรียนก็พ่อแม่ก็จะให้อ่าวันนี้นะวันนี้เรามีหน้าที่ทำอะไรลูกอ่าล้างถ้วยล้างชามถูบ้าน นะครับ อ่าครูขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ พี่แบงค์ อ่ะต่อเลยนะลูกนะเมื่อกี้ครูขอโทษนะครับ มาต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะครับ ก็มีอะไรบ้างเช่นผู้ปกครองก็มีหน้าที่ทำอะไรลูกหน้าที่ทำกับแม่มีหน้าที่หุงข้าวล้างจานนะครับ หน้าที่แม่ครัวของพ่อก็เป็นอะไรลูกของพ่อก็มีหน้าที่ออกบ้านหาเงินแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงลูกทั้งพ่อทั้งแม่ช่วยกันหาเงินนะครับเราก็มีหน้าที่อะไรลูกดูแลนะครับดูแลสุขภาพ ของคนในครอบครัวนะครับของปู่ย่าตายายนะครับช่วย ท่านดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ เช่น หุงข้าวนะครับทำกับข้าวให้ท่านรับประทานนะครับ พ่อแม่ไม่อยู่เราก็ทำไงลูกถูบ้านล้างจานนะครับ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสามสมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือกันนะครับมีความกตัญญูรู้จัก การ ไปมา ลาไหว้อ่า เป็นไงลูกก็มีการเคารพผู้ใหญ่นะครับไปถึงเจอ เจอใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นครูคนไหน หรือว่าเป็นพี่คนไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็ทำไมลูกทำความเคารพสวัสดีครับสวัสดีค่ะครูคะสวัสดีค่ะไม่รู้ว่าเราจะเจอกี่รอบหรือกี่ครั้งก็ไม่รู้นะครับทำให้มันเป็นความเคยชินนะครับกลับมาจากโรงเรียนสวัสดีพ่อแม่ไหม มาจากโรงเรียนแล้วสวัสดีพ่อแม่ไหมก่อนออกก่อนออกก่อนออกจากบ้านก่อนกลับบ้านเช่นเราไปหาผู้ใหญ่ พ่อแม่พาไปหาปู่ย่าอีกบ้านนึงอีกหรือว่าต่างจังหวัดเราก็ไปสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะปู่ย่าตายายเวลาเรากลับเราก็ต้องสวัสดี สวัสดีกลับด้วยนะครับ เอามาดูต่อไปสมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเป็นประจำเช่นรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันช่วยกันทำความสะอาดบ้านอ่าเห็นไหมลูก สมาชิกในครอบครัวนะครับ อันนี้คือ อ่ากิจกรรมร่วมกันนะครับหนึ่งรับประทานอาหารร่วมกัน หรือว่าพากันไปเที่ยวนอกบ้าน หรือว่าชวนกันไปรับประทานอาหารนอกบ้าน หรือว่าไม่รับประทานอาหารนอกบ้านก็รับประทานอาหารในบ้านพร้อมหน้าพร้อมตากัน เวลาว่างก็ทำกิจกรรมกันช่วยพ่อแม่ ล้างรถ ถูบ้านทำความสะอาดบ้านนะครับ นี่คือก็ เป็น กิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าห้า สมาชิกในครอบครัวยอมรับปฏิบัติตนตามความเชื่อและค่านิยมที่ต่างกันแตกต่างกันอันนี้ก็จริงนะครับนะก็แล้วแต่ความเชื่อค่านิยมของแต่ละบ้านนะครับเอามาดูต่อไปหก สมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมและยอมรับในการตัดสินใจร่วมกันอ่าอันนี้จริงนะครับก็ต้องมีการประชาธิปไตยนะครับ อ่าว่าโอเคเรามีปัญหาอย่างงู้นเราจะทำยังไงเราเราจะทำเช่นเราจะไปเที่ยวเราจะไปเที่ยว จังหวัดไหนเราจะไปเที่ยวจะไปเที่ยวทะเลหรือจะไปขึ้นเขาดีอันนี้ก็คือการติด การตัดสินใจช่วยกันตัดสินใจร่วมกันนะครับ อ่ะต่อไปเจ็ดนะครับสมาชิกในครอบครัวนะครับใช้คำ พูดที่สุภาพไพเราะต่อกันอ่าอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะลูกนะถ้าเราพูดเพราะนะครับพูดอ่าพ่อแม่ถามว่าไอ้หนูถ้าเราตอบครับค่ะเนี่ยพ่อแม่ก็จะชื่นใจแต่ถ้าว่าหนูไอ้ อ่า นาวา นาวานาวานาวาก็ว่าไงอะไรเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันดีไหมลูกมันก็ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเราพูดว่าครับว่าไงครับแม่ว่าไงครับพ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับอ่าอันนี้ก็คือการพูดที่สุภาพไพเราะนะมันก็จะ เราก็จะทำให้เราคนที่พ่อแม่ที่เรียกหรือว่าพ่อแม่ที่ได้ฟังเนี่ยมันก็จะเป็นไงลูกมีความสุขนะครับอ่ะต่อไป แปดสมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัดดูแลรักษา ทรัพย์สมบัติของครอบครัวอ่ะโหอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ต้องเราต้องช่วยกันประหยัดนะช่วงช่วงนี้ด้วยลูกช่วงทำไมลูกช่วงโควิดนะครับ อะไรก็หายากนะครับเงินทองก็หายากเศรษฐกิจก็แย่นะครับตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ หนึ่งเราช่วยอ่าจากที่ว่าเรา เอาตังค์กินขนมวันละสิบบาทยี่สิบบาทหรือว่าบางคนก็เป็นร้อย ห้าสิบเป็นร้อยร้อยสองร้อยนะครับเราก็ประหยัดลงมานะครับ ครูเมื่อก่อนครูใช้การถ้าครูหิวขนมนะอันนี้ยกตัวอย่างนะลูกถ้าครูหิวขนมเนี่ยครูก็จะไปแม่แม่ครูบอกว่าถ้าเอ็งหิวขนมนะไปเลยข้าวหม้อข้าวคดข้าวกินกับข้าวมีแน่ช่วยได้ไหมลูกช่วยได้นะครับอ่าแต่หิวขนมแต่ถ้าเราหิวมากอยากกินมากเลยก็ทำไมเก็บเองเก็บเงินเองนะครับพ่อแม่ให้วันสมมุติว่าพ่อแม่ไปทำงานพ่อแม่ให้ตังค์ไว้วันละยี่สิบ เราก็กินสิบบาทเก็บอีกสิบบาท อ่ามันก็สมทบสมทบมาเหมือนเราเก็บเงินในกระปุกออมสินนั่นเองนะครับช่วยพ่อแม่เนาะอ่ะต่อไป เขาดูรูปภาพทำไมลูกแสดงความคิดเห็นร่วมกันว่าเกิดทำให้เกิดความสามัคคีในครอบครัวเห็นไหมลูกนะมีการพูดคุยกันมีการฟังกันว่าเอ้ย มีเหตุการณ์อย่างนี้เราจะทำยังไง เราจะไปเที่ยวไหนกันดีช่วงโควิดนี้เราจะทำยังไงอ่าเห็นไหมครับอันนี้คือร่วมช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่ะมาดูสาม ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกในครอบครัวอ่า เราปฏิบัติเราปฏิบัติตนยังไงลูกสมาชิกในครอบครัว มีอะไรลูก พ่อแม่และผู้ปกครองนั่นเองนะครับ เอามาดูการปฏิบัติตน ตามหน้าที่อ่า หนึ่งเป็นผู้นำของครอบครัว นี่คือหน้าที่ของพ่อของแม่นะครับหรือว่าผู้ปกครองนั่นเองนะครับสอง รับผิดชอบนะครับในการในการหา รายได้มาเลี้ยงครอบครัวนี่อย่างที่ครูเคยบอกไปนะครับ สามนะครับดูแล นะครับความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวเช่นจัดหาอาหารเครื่องนุ่งห่ม หรือสุขอนามัยนะครับของลูกนะครับ สี่แก้ไขปัญหานะครับครอบครัวและ เป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัวอ่า ต่อไปห้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หกควรอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี รวมทั้งชื่นชมและให้กำลังใจในเวลาที่เหมาะสม นะครับ ต่อไปเจ็ดส่งเสริมและสนับสนุนแนวทางการศึกษาของลูกนะครับแปดคอยดูแล นะครับและปกป้อง จากอันตรายนะครับแต่ไม่ให้เป็นการทนุถนอมมากจนเกินไป นะครับจนขาดประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตนเองนั่นเองนะครับ ถ้าเราไปช่วย ลูกจนเคยนะสมมุติเราเป็นพ่อแม่นะลูกถ้าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราไปช่วยลูกจนเคยจนลูกทำอะไรไม่ได้เลยจนต้องถ้าทำอะไรได้ทีก็ต้องมีพ่อแม่ไปช่วยเนี่ยเด็กๆว่าดีไหมแต่คุณครูว่าไม่ดีแน่นอนนะครับเราต้องช่วยได้ลูกแต่ต้องช่วยที่เหมาะสมนะครับเราต้องให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตนเองก่อนอันไหนดีเลยอันไหนไม่ดีเราต้องค่อยไปช่วยค่อยไปบอกว่าอันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้อย่าทำนะอันนี้ทำได้นะเราก็อันไหนทำได้เราก็ยินดีกับเขา ช่วยให้กำลังใจเขานะครับอ่ะต่อไป มาดูสมาชิกในครอบครัวนะครับ นั่นก็คือลูกนั่นเอง ลูกมันจะปฏิบัติตนยังไงในครอบครัวครับ เอามาดูหนึ่ง ช่วยงานบ้านเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะครับ ไม่ใช่นั่งเล่นเกม ไม่ใช่วิ่งเล่นไปวันๆนึง เราโตแล้วนะครับ เราช่วยพ่อแม่ได้แล้วนะครับ เราก็ทำไมลูก ล้างจานได้ ผู้ชายก็ทำไม ล้างจานได้เหมือนกัน กวาดบ้านได้เหมือนกันนะครับ ถูบ้านได้เหมือนกันนะครับ เอามาดูสองนะครับ มีความรับผิดชอบ ตั้งใจเรียนหนังสือ แฮ่ นี่คือหน้าที่หลักของเราเลยลูก สามนะครับ รู้จักอดออมและใช้เงินนะครับ หรือว่าใช้จ่ายอย่างประหยัดนั่นเอง อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ สี่นะครับ มีความกตัญญูกตเวที อ่า อันนี้ อันนี้เรา เรามีกันอยู่แล้ว ครูเชื่อทุกคนนะครับ เอามาดูต่อไป ช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในครอบครัวนั่นเองนะครับ ช่วยเหลือดูแลนะครับ พ่อแม่ไม่อยู่เราก็ดูแลปู่ย่าตายายที่ท่านแก่แล้วนะครับ คอยช่วยหาน้ำหากับข้าวให้ท่านรับประทานนะครับ เอามาดูหก ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว อันเนี้ยนะครับ เราเป็นเด็กเราต้องเชื่อฟังนะครับ คุณครูฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าพ่อแม่ นะครับ หรือว่าผู้ปกครองนะครับ ครูก็เหมือนกัน ครูที่สอนพวกเรา หรือว่าเวลาเรามาโรงเรียนครูเขาบอกอะไรเนี่ยนะครับ เราก็ฟังด้วยนะครับ ฟังแล้วก็ใช้เหตุผล นะครับ คิดวิเคราะห์ออกมาว่า เออ คุณครูบอกใช่ไหม คุณครูบอกเอ้ยมันดีนะ อ่า นะครับ อ่า ต่อไป สมาชิกในครอบครัวนะครับ ปู่ย่าตายายหรือญาติผู้ใหญ่นะครับ มีหน้าที่ยังไงลูก อบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีนะครับ ครอบครัว เอ่อ ของครอบครัวและสังคมนะ สอง ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้ นะครับ สาม ช่วย เอ่อ ขอโทษ ให้ความรักและดูแลลูกหลานนะครับ ให้ปฏิบัติตนเป็นคนดีนะครับ สี่ ช่วยแก้ไขปัญหา ในครอบครัว และเป็นที่พึ่งของลูกหลานนะครับ ห้า ปฏิบัติตนเป็นคนดีนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีในครอบครัวของเรานะครับ โอเค วันนี้นะครับ คุณครูก็ขอฝากในเรื่อง ครอบครัวที่หลากหลายนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ คุณครูก็ขอฝากไว้ แล้วก็คุณครูก็จบ การสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนักเรียนทุกคน สวัสดีครับ